ก็สวัสดีให้ผม joker หนึ่งห้านะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Hellbringer มาตัวแปลกๆบ้างนะฮะตัวนี้ แล้วเจอแรมเพจไล่อยู่ครับไล่ skill หนึ่งเบอร์ส่วนไปก่อนแล้วลิงมาช่วย เจอแรมเพจล็อกชนไปครับ แล้วเป๊ปก็มาสตาร์ลิง ulti ช่วยไปบึมบัมยังไงแรมเพจโอเคสวยครับได้เป็นหนึ่งมาเป๊ปได้ป่ะครับลิงอุ้ยลิงไม่ต่อไม่เป็นไรเราต่อเองลิงไม่ต่อเราต่อเอง โอ้โหได้คิวว่าแต่ว่าตายเหมือนกันนะครับแลกกันไปมาดูฮีโร่มาดีกว่าเนี่ยฝั่งเรามีสเกลอิเล็กทริกแพนด้านะครับแล้วก็ Hellbringer แล้วก็ลิงนะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับมีอะไรใครบอกรอลาดหรอไม่รู้ว่าใครว่าสเกลเปล่าฝั่งตรงข้ามมีแอนโดเอฟเอซีเบแลมเพแล้วก็เป๊ปนะฮะอ่า Hellbringer เป็นเลนกลางนะปกติก็จะยืนไม่บนก็ล่างเนาะอันนี้กลางแทนลิงอะบ้างลิงเท่าไหร่ลิงศูนย์สามกูเข้าให้มึงหนี <laughs> บ่นกันแล้วสงสัยว่าแพนด้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะตอนนี้ก็มันก็จะเป็นตัวตัวเปิดตัวดันเนาะมี summon ulti นะฮะก็โหดนะฮะแต่ว่าคนเล่นน้อยมันมันมัน skill ตัดจังหวะมันดีอะ ulti โคตรดีอะนะครับก็เรียก golem มานะครับจังหวะที่เรียกเนี่ยมันก็จะ stun หมู่วงกว้างกว้างมากอ่าถ้ามีคาถาฟ้าเนี่ยจะเรียก golem ได้สองตัวไอ้เรียกไม่ใช่ golem ดิไอโดต้ามันมันจะเป็นตัว golem ไว้ golem เขียวๆอะนะฮะแต่ว่าไอใน HoN เขาเรียกว่ามังกร <laughs> เรียกมังกรเรียกมังกรนะครับคาถาฟ้าจะเรียกมังกรได้สองตัวแล้วจังหวะ ulti มันนะสมมติว่าไม่มีคาถาฟ้ามันก็จะแบบบึ้มเดียวพอมีคาถาฟ้ามันก็จะออกเป็นสองบึ้มนะมันจะแบบ skill เหมือน ulti ทำงานสองครั้งอ่ะก็เรียกมังกรมาสองตัวแต่ถ้ามีดี skill จะได้แค่สามตัวนะครับสูงสุดสามตัวผมก็ไม่เคยเห็นมันได้สี่ตัวนะเขารู้ได้ไงว่าสี่ตัวมันจะโกงวะโอ้โหเจอลากมางี้ไม่รอดโอ้เรียบร้อยตรุยคือเท่าที่จำความได้นะครับมันปรับมากระทาฟ้าเพิ่ม golem เป็นสองตัวใช่ไหมแล้วเขาก็เขียนไว้เลยว่าถ้ารี skill อ่ะจะได้แค่สามยังไม่เคยเห็นมันได้สี่หรือมันเคยได้ผมไม่รู้เหมือนกันเขาว่าสี่มันโกงเกินก็เลยให้ให้สามพออะไรอย่างงี้เออ <laughs> golem สามตัวนะอ่ะสกอร์ก็สิบสี่ต่อสิบสองครับตามไปสอง kill นะฮะรอเกิดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเลนบนเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่ามาแล้วมาดูข้างล่างดีกว่าครับมันไม่บวกก็ปล่อยมันก่อน
ศัตรูหายไป
ต้องรอ ulti ไง ulti นะร้อยกว่าวิ ulti อัพเต็มนี่ประมาณร้อยสี่สิบวิอ่ะสองนาทีกว่าอย่างว่า skill มันดีมันต้อง cooldown นานนิดนึงไปดันป้อมไป มาลิงแพนด้าว่าไง อ่าดันปั๊มกลางแตกไปแล้วครับ แพนด้า โดน ซีเบตป่านแล้วเรียบร้อย อ่ะไปดู Hellbringer ครับจังหวะนี้จ้าเอ๋โอ้โหเป๊ปเห็นโดนแล้วไงตันยกตายแน่ ulti สวนเลยครับ skill หนึ่งเหวอไปฮะมาเด เป๊ป <laughs> โอ้เกือบตายกลับมาได้ kill ไปไงเอาเรื่อง เป๊ปก็เป๊ปดิโอ้งงเป๊ปงง
ศัตรูหายไป
ยาบอกแล้ว skill ตัดจังหวะมันดี เจอบึ้มด้วย ulti ไม่พอเจอ skill หนึ่งเหวออีก ดู Rampage มาดูฮะเนี่ย skill หนึ่งดีนะฟืบมาปล่อยค้างคาวไปนะครับก็จะติด หวาดกลัวหนึ่งวินาทีนะฮะ แล้วมันมันปล่อยได้หลายทีด้วยนะเนี่ยสูงสุดสองชาร์จ ทุกๆสิบห้าวิสูงสุดสองชาร์จเวอร์ได้สองรอบอ่ะ อ่า skill สองก็ปล่อยขึ้นขึ้นพลาวไปนะครับ มี damage อ่าสองร้อยหกสิบเวทในระยะเวลาแปดวินาทีนะฮะก็ก็เหมือนแบบ อารมณ์เหมือน Soul Trap อ่ะเออ damage แรงนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำในทันที skill สามก็คือไอ้ลูกน้องเนี่ยไอ้ตัวที่มันเดินตามตูดเนี่ยอ่า กำหนดพื้นที่นะครับเพื่อส่งไอ้ลูกน้องออกไปนะครับบริเวณนั้นทำให้เคลื่อนที่การลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาสี่วินาทีนะฮะ ลดก่อเวทนะครับประมาณนี้ skill สาม หนึ่งเหวอ อ่าหนึ่งปล่อยค้างคาวไปเหวอสองก็ปล่อยพิษอ่า สามก็ไป slow ulti ก็เรียก golem นะฮะเรียกมังกร เนี่ยเหวอเหวอไปเหวอไปเป๊ปเหวอไปดีสวย ไอทีเดียวเอเบอ่า electric ได้ครับแต่ว่ารอดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ electric ulti slow ไปครับไปหนีลิงเพื่อน <laughs> รออยู่รออยู่ ยาวเลยตรงยาวเลย อ่ารออยู่ครับ เอากลับไปล็อก Hellbringer แทนเอาสวยแล้วโอ้โหโดนชนครับ เจอลากเข้าป้อมครับเอ้ยลิงช่วยหน่อย ถอยมาก่อนนะฮะมา นี่เอาเวอร์ไปแดก skill สองมาแล้วครับลาก่อนเรียบร้อยอ่าอย่างที่บอก skill สองแรงนะได้ไปสองร้อยหกสิบอ่ะแต่มันก็อย่างว่านะ แปดวินาที มาได้แล้วครับกระทาฟ้า อ่ามีรู regen ulti พร้อม แล้วยังไง อ่าแพนด้าอ่าแพนด้าโดนสวาบิงลงมา อ่าบิงลงมาโลบครับโดนแล้วครับยังไงจังหวะนี้อันตีพร้อมเฮ้ยเป๊ปกดเหตุมาไอเวนเป๊ปโอ้โหเจอเป๊ปล้วง เรียบร้อยโอ้แม่งกดเหตุมาเอาไง ตายดิอย่างงี้ อ่าเลนล่าง สกาวซีเวทแลกกันไปเหรอแลกท่าไหนวะดูดิ ทำไมมันแลกกันวะ นะฮะสกาวใบซีเวทตีไปก่อนนะครับอ่าแล้วซูมก่อนจึงเอ้าซีเวทสับสวนนะครับแล้วปั่น เรียบ <laughs> อ๋อแลกกันแบบนี้เอง อ่าแลกไปคนละหมัด อ่าโอเคเราเกิดแป๊บนึง
ระวัง
มาเกิดมาแล้วดีเจนยังไม่ใช้เลยจะหมดละไอ้สิบกว่าวิ อ่าตรงนี้มีปาเดนนะครับยังไงอีเล็กทริกโอ้โหตรุยอ่าเป๊ปล้างแค้น เรียบร้อย <laughs> ตีโดนสีสองตายแล้วนะแต่ไม่เป็นไร สามร้อยเออมาดิแรมเพจ มีอันตีครับแต่อาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ น่าจะได้อยู่ ลาก่อนอ่าได้อยู่เก็บสอง มีการบทยอมแพ้เอ้ยคอนอะไรวะ แล้วก็ห่างสองคิวเองยังไม่ได้ไปตอนไหนตอนไหนเลย แปลว่าใครรีบนี่แหละ ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยสกอร์ห่างของคิว ป้อมก็ อ่าทางนี้ทาทางเราอะ ได้หนึ่งเองแต่เสียสอง เสียบนกับล่าง รีบมั้งคงใส่รีบ ต้องใส่แม่ตามไป ซื้อน้ำปลา <laughs> แล้วโยนซีเบตไปครับสาบสาวอุ้ยทีเดียว แม่ไปลงคีซะได้ สเกลซูมเอ้ยซูมมาได้คิวครับสเกลบอกแงแง และลิงโอ้โหลิงเอาวะ ลิงเมี่ยงพริ้ว นี่ลิงกลับไปสวนนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วโดสวามา แล้วเมียเขาหลังแล้วลิง เป๊ปมาตันโอ้โหลิงหลบไปได้แล้วโยนแรมเพจเข้าไปครับแล้วลิงแซวไปก่อนนะครับผม อ่าฮะเป๊ปกลับมาตาย ลิงเอาเรื่องเอ้ยนี่กลับไปสกิลสามสวนไอ้ยาไอ้ลิงมันโหดนี่หว่าตอนแรกมันศูนย์สามได้ไงวะ มาสามต่อสามแล้วสิบสามต่อสามมาโดดไปครับเอทีจับครับ นี่ จะฆ่าลิงลิงกลับมาเกมหมดเลย เอาวะลิงเอาวะ เรียบร้อย ไป double damage วอดนิดนึง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตอนนี้แล้วคงเป็นซับแหละ <laughs> เออไม่มีใครซับเราก็ต้องซับแล้วล่ะ จ้าเออ้าว เอฟ เอ มาองมาแอบโดนดิสเกลซูมนะครับ เรียบร้อยแตก แล้วด้านล่างครับลิงคอมโบแอนโดไวแล้วไม่เห็นลองมาสเกลตีต่อสวยอยู่ อ่าโดนจับครับแรมเพจไม่รอด เกิดบนเห็นไหม อ่าตอนนี้เวลสิบหกแล้วนะครับ อันตีคูดาวอยู่ที่ร้อยสี่สิบวิสองนาทีกว่า โคตรนาน เดี๋ยวรออะไรเพื่อนอยู่ไหมเนี่ย เอาอะไรต่อดี ปกติเขาก็รี skill แหละนะ เอามา ลุงน้องไว้ดงไว้ดันได้ ulti ก็ตัด skill ได้อย่างดี วง ulti นี่เบ้มมาเบ้มทางจอ เกือบจอประมาณนี้ประมาณนี้
With those who join me. I know their name. I have pages to
มีการโหวตยอมแพ้แก้วโอ้ยอะไรวะ รีบคอนจัง ใจเอชีเวตอ่าคาดกันเล็กน้อย เอ้ย ใจเอเอ้ยเอ็กทีเห็นบ้างข้างหลังอ่ะจับดิ ปึ๊บอันติโอ้โห แมงปันหนีไปก่อนครับออกมาเป็น ตุ๊กตานะฮะแล้วจังหวะนี้มีประเด็นนะครับผม แล้วจะไปบ้ามดูดิโอ้โหอันติวงบึ้มโหหายเลยครับชีเวต แล้วยังไง โอ้โหเจอเป๊ปเล่นอีกแล้วถอยก่อนครับหนึ่งจังหวะ เอาลุงเออลุงน้องตีโอ้โหเก็บเป็นโดไปได้ฮะแล้ว เอฟ เอ โอ้โหเก็บสามครับจังหวะนี้ เหลือเป๊ปตัวเดียว เป๊ปมาตันโยกโอ้โหและตายเรียบร้อยเป๊ปตายเหมือนกัน เป๊ปมันรู้แหละได้คิวแน่ๆแต่ว่ามันก็ตายอะ ถามว่าแลกคุ้มไหมดีกว่า ถ้า ซี เอ็ม ก็อาจจะได้อยู่นะแต่ถ้าเป็น เอ็น เอ็ม อ่ะไม่คุ้มนะ ได้คิวแล้วตาย อันนี้ได้คิวแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ ได้คิวแล้วตัวเราตายอ่ะมันไม่คุ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่แต่ ซี เอ็ม ก็ช่างแม่งอะตายไม่เสียอะไรไงได้คิวได้ตังค์ <laughs> ไอเสียมันเสียแต่ไม่ได้เสียที่เราเสียเงินเว้ย มันเสียคือฝ่ายตรงข้ามตังค์เพิ่มมาประมาณนี้ สเกลซูมโอ้โห เก็บตกไปได้ครับสเกล โดนลากมา ตุย สเกลอะไรครับขวาใจเจ้าเกาะ น่าจะออกรี skill ต่อครับตุกอ่ากระดาษฟ้าตุ๊กตาแล้วก็เดี๋ยวรี skill ในการติ๊ก ต่อไปแก้บอร์ดครับเจอเกี่ยวโอ้โห ulti เต็มหน้าเป๊ปโยกโอ้ย อะไรวะ โอ้โหสเกลซาติกตายแล้วเรียบร้อยตายคู่ จะไปแก้บอร์ดนะโดนเป๊ปดัก มาเกิดมาแล้วครับ Hellbringer
Swelling of the ranks. I know their names. Oh, Deadlift, where might you be? I have pages to fill. It is very unwise to get in my way.
มาเคลียร์ creep ไปก่อนครับ skill สอง skill เดียวก็เคลียร์ creep ได้แล้วเนี่ย <laughs> แต่รอนานนิดนึง
I know.
อันนี้อวตารอะไรอ่ะเป็นพ่อมดเหรอ มันมีร่างกันดั้มด้วยเหรอร่างกันดั้มที่สุดแล้วมั้ง จำได้ว่าเคยเล่นสมัย Dota หนึ่งอ่ะนะฮะเล่นกับบอทนะไม่ไม่เคยเล่นแบบออนไลน์
I know their
ulti มันจะเป็น golem อ่ะใช่ไหมไอตัวโดตาแล้วแล้วมันจะกิ้งกิ้งด้วยนะสมมติมันมันปล่อยมาปุ๊บมันจะแบบเป็นหินนะแล้วก็กิ้ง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 ไว้แล้วค่อยไปเลยระเบิดบัมไม่เหรอใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็คือกดแล้วเรียกลูกน้องมาเลย ฟ้า skill หนึ่งไปก่อน ไปไหนอะ skill หนึ่งเบอร์แล้ว ulti โดนเต็มเต็มโอ้โหเรียบร้อยครับผม เอฟ เอ แล้วเจอแรมเพจล่ากมาโดนอีกแล้ว โดนล่ากมาสกรรมอีกแล้ว ไม่รอดโอ้โหไม่เป็นไรลูกน้องเราอยู่เออสเกลตีไปครับลูกน้องไล่ตี ลูกน้องตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยบิงมานี่แล้วเอ้ยเอาลูกน้องตีไป มังกรตีมังกรเป็นไงเจอมังกร มังกรตีแรงอยู่นะ กินที่จำหน่อยเพื่อน จำหน่อยสวย แล้วนี่เจอมังกรตีจะไปอุ้ยมังกรตีเจ็บนะซิเบตเอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงดูดีดูดีมังกรเดินตามจะตายแล้วอ่ะเออจะตายแล้วถอยมา เอาเอาเอา เอาตีป้อมดีกว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็น
Regeneration.
อ๋อนี่ไงสองตัวมันยังยังแรงเลยอะ สี่ตัวมันคงโหดเกินนะ โอ้ยโอ้โหโดนสวาปครับ อ่าแพนด้างัดมาเตะเก็บแอนโดไปได้ฮะแต่อีเล็กทริกไม่รอดครับโอ้โหแพนด้าก็ตายเซสวีเบต ลิงมา เกิดมาแล้วครับตอนนี้ อ่ะ ดูสกอร์ตอนนี้สิบห้าตายหก สกาวตามมาสิบ ฝ่ายข้ามก็ไล่ๆกันนะฮะ คนละแปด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  เอฟ เอ เจ็ด มีเอ่อ แอนโดหนึ่งคิวนะฮะ ไม่ว่ากัน ซัพพอร์ต แล้วไปโคนเห็นมาครับ อุ้ย แล้วโดน โอ้โห บิงมาเจอหินไง ก็โดนหินนะ <laughs> เจอเจอหินมันก็สะดุด มีถุงว่าเอามีเว้ย แล้วลากมาหาซีเบตครับ เร็วๆซีเบตไม่ทันนะผม ฝ่าไปก่อน ลิงได้ double นะครับ แล้วบิงมา แลมเพจ ชนเข้าไป อันติดไปแล้วไม่ใช่หรอ เปิดสะท้อนใส่ฮะ ซีเวตไล่อยู่ระวังลิงกลับไปสวนเกมหมดเด้อ อ่าลิงมาไม่เอาถอยดีกว่า อืมตบกลางแตกไปแล้ว มันออแล้ว มันออสามแล้ว เอ้ย ยิ่งออเรายิ่งชอบนะ skill เรา มูแบบเบิ่มเบิ่มอยู่แล้ว ออกรี skill มาแล้วครับ อ่า ตายก่อนนะครับเป็นโด โอ้ย โอ้โห เจอแรมเพจล็อก ว่าแล้วโดนใครล้วงครับ skill หนึ่งเวอร์สวนไปก่อนเพื่อนช่วยด้วย มา นี่อันตีสวนไปเลยแล้วกัน <laughs> เกะกะ โอ้โห ป่าเกะกะ แล้วซีเวนมา เอ้ย มาดิลีอีกทีหนึ่งบึ้ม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 โอ้ ไปไหนซีเบตสวิปเบตโอ้อย่างแรงแล้วโดนเป๊ปอีกแล้ว มาฆ่ามันมังกรอีกตัวหนึ่งมานี่ มีจับไปไอทิก จับตายแล้ว ป๊าบเอ้ายกยกยกใส่ตัวเองนี่เรียบร้อยเจอจับอ่ะอิเล็กทริกได้คิว ไปมังกรสามโต โอ้มังกรเลือดมันเพิ่มเองด้วยไว้เนี่ยเห็นไหม น่ามา regen เลือดเองได้ด้วยครับน่าจะเป็น skill passive ของมัน สร้างความหกหกหกความเสียหายต่อวินาทีอ่า มีม็อกมีม็อกในตัวเออดูดิตายอ่ะตายแล้ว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 แล้วแล้วแล้วทีเดียวตายแล้วโอ้นิดเดียว เกือบตุย ยังไงเจอมังกร เกือบโดนมังกรไล่ฆ่า อย่างนี้มันมีสามตัว damage มันทับซ้อนกันได้ปะวะ ทับซ้อนกันได้ก็แรงอยู่นะ หกสิบต่อวิอยู่สามตัวหกสามสิบแปด ร้อยแปดสิบต่อวิอะ ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจมันทับซ้อนกันได้หรือเปล่า อ่าเรียบร้อยโดนเบิร์นมานาหมด ตาย อ่าออกทางม่วงครับให้ใครวะ ให้สกาว ให้ม่วงกาวไป เป๊ปป้าบ ต่อยเข้าไปอุ้ยทีเดียวสกาวจะตายแล้ว อ่าแล้วป้อมล่างแตกไปก่อนนะครับมาตอนนี้อันตีพร้อม รี skill อีกสิบกว่าวิแล้วแพนด้าโดนซีวิเบตเล่นไปก่อน ตาย <laughs> ลิงอะจะอุ้ยอะไรเฟลเหรอโอ้เพื่อนตายสามอะไรวะเนี่ย สกาวถอยก่อนว่าเลือดเหลือกระจ่องแมว มาตอนนี้ก็พร้อมแล้วอันตีดี skill cooldown ร้อยยี่สิบวินาทีนะตอนนี้ ก็สองนาทีพอดี ulti สองนาที
I know their name.
สกาวไป เนียนล่างอ่ะ เออตัวเดียวก็เดไม่ไหวอยู่แล้วสเกลแม่ง ตัวทองไงไม่มี เจอเป๊ปชุดเดียวก็ไปหวันละ มารออันติสวยๆ แล้วเป๊ปกลับไปการนั่นไงว่าแล้ว <laughs> แบบเป๊ปชุดเดียวไปหวันละกาวอะ อ่าแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ป้อมเว้ย แรงจังวะ <laughs> ครึ่งหลอดแล้วมันออกจอเวทไงกระทาฟ้าจอเวทรออะไร กระทาเกากับบางไง ธรรมดาธรรมดาก็จะตายห่าไปแล้ว มาลูวินวอลครับอีกสิบกว่าวิ ไอเววอร์ดีเนี่ย วอร์แทนซับเลย <laughs> ลีเจน ไป ออกเพื่อนดีกว่าถึงจะมีรีบึ้มนะฮะรี skill ก็ ไม่เหมาะกับการโซโล่นะมันเหมาะกับการออไฟใหญ่มากกว่า เก็บไว้ดีกว่า แพนด้างานแรมเพจมาสตัน ตันสองอย่างสวยครับลิง combo ไปหารู้ไหมซูเวตอยู่นี่ <laughs> อย่างไปอ้าวชิปหายแล้วเพื่อนตายสอง มาดีเวอร์ไปครับเดี๋ยวแมนติเก็บ ulti ไว้ก่อนนะครับ ulti ไปหนึ่งทีโอ้โหดูดิเลือดไหลไปน้ำบ้าไปอีกทีนึงโอ้โห ไปไหนเป๊บอยแตก เอกทีจับแอนโดเมดาครับเก็บสามครับวอนี้ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนบอกมึงไม่ช่วยกูไวๆกว่านี้วะ ดันไปดันไปครับ อ่าเหลือ เอ บี ตัวเดียวไปตรงข้าม คุ้มอยู่คุ้มอยู่น่าจะได้ถึงบาร์แรกอะ ดันไว้อยู่ เดี๋ยวอ่านความสามารถของมังกรให้ skill หนึ่ง อ่าหกสิบความเสียหายเวทต่อวินาทีนะครับให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมีสองสองห้า skill สองครับ ความสามารถติดตัวเพิ่ม ความเร็วหกสิบในการโจมตีนะฮะ skill สามครับความสามารถติดตัว ความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดูดิ อ่าสาเหตุที่มันเกรียนอาจจะเกรียนดันบ้านนี่เนี่ย ดันบ้านไวมากครับสามตัว ดันบ้านไว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ดันไว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> damage ตีบ้านไวกับตี ฮีโร่เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พอถอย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  มา สวนไปดีตีต่อเอาให้แตก และแรมร้องมาครับอีกนิดเดียว skill หนึ่งเวอร์เวอร์ช่วยไปก่อนเออ ได้ไหมครับลิงโอ้โหเป๊ปมาครับจังหวะนี้ ไม่น่าได้ครับ skill เราก็หมด โอ้ยเรียบร้อยเอ็กทิก ลาก่อน เอ้ยมันรอดมันเอารอดมันรอดได้มันรอดได้ <laughs> เรากลับแล้วมันรอดเพื่อนรอดได้เว้ยเอาเอาบิงกันไปบิงกันมา ไอ้รอดอยู่ถอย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  รอ ulti เราแป๊บหนึ่ง
I know.
สวีเบตามอยู่ฮะโอ้โหแล้วปั่น โดนโดนจับแล้วโดน <laughs> โดนจับคืนแล้วโดนจับคืนแล้วยังไงเอา ulti slow ไว้ครับ แล้วมันมีสาบช่วยกันแชร์ เออช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์อ่านี่ โดนทุบส่วนนะแล้วเรียบร้อย
Show me.
ออกอะไรครับออกเขียวนะครับออกเขียว
I have pages to fill.
ออกเขียวก็การแรมเพจได้นะฮะซูเบตได้อยู่
Show me.
แต่การเป๊ปไม่ได้ <laughs> เป๊ป
I know their name.
เป๊ป skill เวท
Show me.
ปาบนันลังปลอม
I know.
ไม่มีใครเอาของนะ อ่ะซื้อวอลมาเช็คของนิดนึงฮะ
I have pages to
ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงกว่านะครับกดไปสิบเก้าครับ Hellbringer ที่เหลือก็ตามนี้เลย
I know their name.
แล้วด้านล่างมีประเด็นอ่ะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมครับ ulti มีดี skill มีโอ้โหแล้วสเกลตายไปก่อน ulti บึมบัมโอ้โหเต็มเต็มตีนสามตัวแล้ว อย่างไงโอ้โหเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามมาแต่ว่าเราก็ตายเหมือนกันโอ้โหตายตลอดเลยวะ เอามังกรฆ่ามัน ลิงเออลิงเอาเรื่องอยู่ลิงลิงสวยเก็บสี่ โอ้โหได้ไปสี่ตัวครับวอนี้ยังเอา คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ ดันเลยดันเลย เออดันไปดันไป เอามังกรตีบ้านดีกว่า เอาตีดิ ตีไม่ได้เหรอ มาฝั่งตรงข้ามมีการซื้อเกิดแล้วผม เอเลทิกจับเป๊ปไป เรียบร้อยบอมแตกเรียบร้อยแพนด้าเก็บซิเว่ไปได้ฮะเจอรถก็จะเกาะ เตะโคตรแรง เรียบร้อย อ่าสองทางครึ่งฮะ เหลือบแลกกลางอย่างเดียวครับลิงตีไปดิเออ ทีเดียวเอ้ยทีเดียวเอ้ยตีก่อนเพื่อนเออเรียบร้อยครับสามทางแล้วครับผม ก็น่าจะจบนะฮะยี่สิบสามคิวให้บิงเกอร์ แม้ว่ายอมแพ้คอนได้นะถ้างี้ ตามทางคอนไม่ว่ากัน ไม่รู้ใครคอนตอนแรกไงใจมันไปแล้วไงใจไม่สู้แล้ว <laughs> ใจไม่สู้เนี่ยสิบกว่านาทีแล้ววะ มาถือคลองด้วย เดฟคีไม่ไหวแล้วซิเบต เรียบร้อยตาย <laughs>
I know their name.
อย่างที่บอกให้เอา Hellbringer ก่อนแนะนำนี่ <laughs> ถึงมันก็ตายบ่อยอยู่นะถึงตัวมันตายแต่มังกรมันยังอยู่เว้ย เป๊ปนี่ไงเป๊ปมาแล้วเนี่ยเป๊ป <laughs> เฮ้ยมีโทเค็นอยู่ไม่เป็นไร
Pages to fill.
มาแล้วมันตีไปหนึ่ง wave สอง wave โอ้โห เรียบร้อยเก็บอีกสอง เอาไปมังกรฆ่ามันมังกรฆ่ามัน เรียบร้อยฮะ เกาได้ โอ้ยยังไม่จบฮะได้ไปอีกตัวหนึ่งครับ ยี่สิบหกไปแล้วครับ Hellbringer
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
แบบโอ้โหตายเข้าไปตายเล่น ก็น่าจะจบนะครับผม เอาเข้าไปให้ให้ของตก อ่าเรียบร้อยจบที่ยี่สิบหกคิวนะครับ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย